ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอประวัติมันฟ้องสื่อแชร์ลิเวอร์พูลขายซาลาห์ให้บาร์เซโลนาชัวร์ สื่อเมืองกระทิงขุดธาตุแท้ของลิเวอร์พูลออกมาเป็นหลักฐานสนับสนุนว่าหงส์แดงจะขายโมฮาเหม็ด ซาลาห์ให้กับบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นสโมสรที่พร้อมขายดาวดังแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโต ซาลาห์กำลังถูกจับตามองอย่างหนักถึงอนาคตเนื่องจากเหลือสัญญากับถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม และยังตกลงขยายสัญญากับต้นสังกัดไม่ได้ด้วยเชื่อกันว่าเขาเรียกร้องค่าแรงสูงปรี๊ดจนทำเอาเรดแมชชีนถึงกับสะอึก ต่อสถานการณ์ดังกล่าวสื่ออังกฤษมองว่าดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีซึ่งโชว์ฟอร์มกระทุ้ง ยี่สิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ยี่สิบเจ็ด นัดพยายามอาศัยผลงานในสนามเรียกค่าแรงเพิ่มอย่างงามแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากแชมป์คาราบาวครับ กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมอาร์ตสื่อสเปนิชระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายสตาร์ทีมชาติอียิปต์มากกว่าที่จะยอมต่อสัญญาด้วยการจ่ายค่าแรงก้อนโตโดยมีบาร์เซโลนาแสดงความสนใจเข้ามาหมายดึงซาลาห์ไปเสริมทัพหลังซอแวร์หมดโอกาสได้ตัวเป้าหมายอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดกองหน้าทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ขณะเดียวกันอาร์สได้ยกหลักฐานมาอ้างว่าหงส์แดงเป็นทีมที่พร้อมขายนักเตะอยู่แล้วดังจะเห็นว่าพวกเขาเคยปล่อยฟิลิเป้คูตินโญ่พ่อค้าแข้งทีมชาติบราซิลให้กับถิ่นคัมป์นูและกับการได้ค่าตัวก้อนโตจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกจะลดซาลาห์ทิ้งในซัมเมอร์นี้ก่อนที่เขาจะหมดสัญญาและสามารถย้ายออกไปได้แบบฟรีๆ สองคนนี้เหมาะตำนานลิเวอร์พูลชี้เป้ากุนซือใหม่สารงานต่อจากคล็อป ฟิลทอมสันตำนานทีมลิเวอร์พูลเผยสองชื่อที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการทำหน้าที่นายใหญ่เรดแมชชีนต่อจากเจอร์เก้น คล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่แสดงท่าว่าไม่ต้องการต่อสัญญาเพิ่ม คล็อปมีสัญญากับทีมดังของพรีเมียร์ลีกจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และแม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่คิดอำลาทีมก่อนหมดสัญญาอย่างแน่นอนแต่เขาแสดงท่าเช่นกันว่าจะอำลาแอนฟิลด์หลังหมดสัญญา โดยเหตุนี้หงส์แดงจึงมีหน้าที่ต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้และล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมทอมโมได้เสนอสองตัวเลือกที่เขามั่นใจว่าคู่ควรกับตำแหน่งดังกล่าว ผมคิดว่าสตีเว่น เจอร์ราร์ดจะเป็นตัวเลือกที่ดีและคุณน่าจะเห็นว่าเขามีความเหมาะสมโดยธรรมชาติตำนานคนดังเอ่ยกับสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลถึงอดีตกัปตันซึ่งปัจจุบันกุมบังเหียนแอสตันวิลล่าหลังสร้างชื่อได้อย่างน่าประทับใจกับเรนเจอร์ในลีกเมืองน้ำเมา แน่นอนว่าเจอร์เก้นเคยอยู่กับไมนซ์และดอร์ทมุนด์ส่วนสตีเว่นย้ายไปที่เรนเจอร์ซึ่งเป็นสโมสรใหญ่จากนั้นเขาก็ไปที่วิลล่าและคุณเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและนักเตะที่เขาดึงมาร่วมทีม การเซ็นสัญญากับฟิลิเป้คูตินโญ่เป็นเพราะสตีเว่นเจอร์ราร์ดนักเตะต้องการเล่นให้เขาซึ่งจะส่งผลดีต่อลิเวอร์พูล นอกจากสตีวีจีแล้วทอมโมได้แสดงความมั่นใจว่าเป๊ปลินเดอร์มือขวาของคล็อปก็เป็นอีกตัวเลือกที่สมควรได้รับการพิจารณาโดยโค้ชดัตวัย สามสิบเก้า ปีเข้ามารับงานกับแบรนแดน ร็อดเจอร์ในทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก่อนย้ายไปกุมบังเหียน เอ็น อี ซี ไนเมเกนในเมืองบ้านเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด แต่โดนไล่ออกเนื่องจากพลาดการพาทีมเลื่อนชั้นและกลับสู่รั้วแอนฟิลด์มาเป็นมือขวาของเจ้านายชาวเมืองเบียร์ในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกัน เขาไม่สมควรถูกมองข้ามเมื่อคล็อปจากไป ใช่หากสตีเว่นย้ายมาผมก็จะดีใจแต่หากเป๊ปลินเดอร์ได้รับตำแหน่งเขาก็สามารถแทนที่เจอเก้นได้เพราะคุณคงเห็นว่าเขามีบุคลิกที่เกรี้ยวกราดเหมือนเจอเก้นและเขาเป็นโค้ชที่ดีเช่นกัน เกล็นจอห์นสันอดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลมั่นใจหากมาคัสแรชฟอร์ดย้ายหนีแมนยูไนเต็ดมาเล่นเป็นกองหน้าให้กับลิเวอร์พูลคงจะสุดยอดเกินบรรยาย แต่เชื่อหากแรชชี่ทำแบบนั้นคงโดนบีบคอตายแง่ๆ แรชชี่ต้องพบกับฤดูกาลที่แสนยากลำบากนับตั้งแต่หัวใจสลายแพ้รอบชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยนักเตะฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่องและโดน drop เป็นตัวสำรองจนทำให้มีกระแสข่าวว่านักเตะต้องการอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ช่วงที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักรายงานว่าแรชฟอร์ดที่ยิงได้แค่ ห้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบหก เกมให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลรวมทั้งทีมดังในลีกต่างแดน อย่างไรก็ตามจอห์นสันซึ่งเป็นอดีตแบ็คขวาหงส์แดงเชื่อว่าแรชฟอร์ดจะไปได้สวยกับการเล่นแนวรุกให้กับทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ ผมเชื่อว่ามาคัสแรชฟอร์ดเหมาะกับทุกทีม ทีมใดก็ตามที่ได้ตัวเขาก็เหมือนได้ผู้เล่นชั้นยอดเพราะคุณไม่มีทางสูญเสียความสามารถของคุณในชั่วข้ามคืนลองนึกภาพเขาอยู่ในทีมลิเวอร์พูลสิเขาคงสุดยอดมากๆแต่เขาโดนบีบคอตายแง่ๆหากตัดสินใจแบบนั้นจอห์นสันกล่าว เจอร์เก้น คล็อปป์แสดงความขอบคุณดิงมานเรนเจอร์ทีมฟุตบอลท้องถิ่นในประเทศไอร์แลนด์อดีตต้นสังกัดควีวินเคลเฮอร์สมัยที่ยังเป็นเด็กดาวรุ่งฝึกหัดเล่นฟุตบอลใหม่ๆก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาเป็นเด็กฝึกหัดให้กับลิเวอร์พูลโดยการเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองแนบส่งไปกับเสื้อ match worn พร้อมลายเซ็นควีวินเคลเฮอร์ที่เขาใช้ใส่ลงสนามในเกมรอบชิงชนะเลิศไปให้โดยข้อความที่คล็อปเขียนในจดหมายนั้นมีใจความว่าถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรดิงมานเรนเจอร์ขอบคุณที่ส่งควีวินมาให้เราวันนี้เขาได้ทำให้พวกคุณภูมิใจแล้วยินดีด้วยเป็นการแสดงการขอบคุณที่น่ารักสไตล์บอสจริงๆ ยุคนี้ต้องมหาเทพกี้โซเชียลมีเดียกำลังแชร์คลิปที่แฟนบอลเด็กคนหนึ่ง เมินที่ทำการถ่ายเซลฟี่ให้กับธีรี่องรีตำนานนักเตะอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศสเพราะขวัญใจตัวจริงของเขานั่นก็คือมหาเทพกี้ดิวอกโอริกี้ศูนย์หน้าของทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง ในจังหวะที่เราทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติเบลเยียมและรวมไปถึงผู้เล่นกำลังเดินลงบันไดมีแฟนบอลเด็กคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาในจังหวะที่อองรีเดินเข้ามาพอดี จังหวะนั้นอองรีนึกว่าหนูน้อยรายนี้น่าจะเข้ามาขอถ่ายรูปกับเขาเขาจึงหยุดและหันไปมอง แต่ที่ไหนได้เจ้าตัวหยุดให้มหาเทพกี้เพื่อขอเซลฟี่ด้วย คลิปนี้กำลังเป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก กันเลยทีเดียว เทรนต์มาตามนัด หากแข่งอังกฤษทำแอสซิสต์มากสุดซีซั่นนี้ เปิด ห้า อันดับนักเตะอังกฤษที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในซีซั่นนี้ หลังกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยอันดับหนึ่งเป็นแข้งจากลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวด เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจอมบุกของลิเวอร์พูลกลายเป็นเจ้าของสถิตินักเตะอังกฤษที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในเวลานี้ที่จำนวน สิบเจ็ด ครั้ง จากการลงเล่นทุกรายการ ส่วนอันดับสองได้แก่จูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตามมาไม่ห่างที่จำนวน สิบสาม แอสซิสต์ สำหรับเทรนต์ยังเป็นเจ้าของสถิติแอสซิสต์สูงสุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ที่จำนวน สิบเอ็ด ครั้ง นำสองเพื่อนร่วมทีมอย่างแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันและโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่ทำไว้ สิบ ครั้ง ห้า อันดับนักเตะอังกฤษที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในซีซั่นนี้รวมทุกรายการ ห้า ฮาวิบานจากเลสเตอร์ซิตี้ เก้า แอสซิสต์ สี่ จารอดโบเวนจากเวสต์แฮม สิบเอ็ด แอสซิสต์ สาม เมสันเมาท์จากเชลซี สิบสอง แอสซิสต์ สอง จูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ สิบสาม แอสซิสต์ หนึ่ง เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูล สิบเจ็ด แอสซิสต์ หงส์แดงลิเวอร์พูลครองแชมป์เก็บแต้มมากสุดนับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง หากนับเฉพาะทีมจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรป ส่วนอันดับสองเป็นบาร์เซโลนา ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรจาก ห้า ลีกใหญ่ของทวีปยุโรป พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิกาสเปน เกาโชเซียอิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกเอิงฝรั่งเศส ที่เก็บคะแนนในลีกได้มากที่สุดหากนับเฉพาะในปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสอง เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันนำหงส์แดงลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สิบ นัดในปีนี้ และเก็บได้ถึง ยี่สิบแปด คะแนนเลยทีเดียว จากการชนะ เก้า และเสมอ หนึ่ง นัด เสมอเชลซี สองต่อสอง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้ไล่จี้จ่าฝูงแมนซิตี้มาเหลือแค่แต้มเดียวแล้ว สิบ ทีมเก็บคะแนนมากสุด ห้า ลีกใหญ่ยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง ลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีก ยี่สิบแปด คะแนน สอง บาร์เซโลนาจากลาลิก้า ยี่สิบหก คะแนน สาม แอตมาดริดจากลาลิก้า ยี่สิบห้า คะแนน สี่ ยูเวนตุสจากเซเรียอา ยี่สิบห้า คะแนน ห้า นาโปลีจากเซเรียอา ยี่สิบสี่ คะแนน หก เอซีมิลานจากเซเรียอา ยี่สิบสี่ คะแนน เจ็ด อาร์เบไลป์ซิกจากบุนเดสลีกา ยี่สิบสาม คะแนน แปด โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกา ยี่สิบสาม คะแนน เก้า สตาร์บุกจากลีกเอิง ยี่สิบสาม คะแนน สิบ แรนจากลีกเอิง ยี่สิบเอ็ด คะแนน แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายหงส์แดงลิเวอร์พูลยืนกรานตนเองพร้อมเสมอที่จะรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์แม้ตอนนี้จะยังมีปัญหาเรื่องความฟิตก็ตามและเปิดเผยว่าได้รับการเตือนจากเจอร์เก้น คล็อปป์ให้ทำอย่างมีสติมีเหตุผล สตาร์วัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้ลงช่วยทีมชาติสกอตแลนด์เกมอุ่นเครื่องพบโปแลนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนื่องจากป่วยและกำลังรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตทันช่วยชาตินัดพบออสเตรียที่เวียนนาหรือไม่ ท่ามกลางความกังวลใจจากต้นสังกัดที่กำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าสี่แชมป์ภายหลังทีมยังอยู่บนเส้นทางพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามหลังลีกคัพที่ได้มาครองเรียบร้อยแล้ว ผมชอบที่จะลงเล่นผมไม่อยากนั่งอยู่ที่บ้านถ้าไม่จำเป็นผมฟิตและสบายดีและกำลังตั้งหน้าตั้งตารอจะได้ลงเล่นโรเบิร์ตสันกล่าวหลังถูกถามว่าตัวเองพร้อมสำหรับเกมพบออสเตรียหรือไม่ ผมชอบที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมชอบเล่นให้สกอตแลนด์ได้มาเจอกับน้องๆ แน่นอนเพราะผมคือกัปตันทีมด้วย ผมตั้งหน้าตั้งตารอหวังว่าจะได้หมวกทีมชาติเพิ่มอีกใบในวันพรุ่งนี้ แล้วจากนั้นก็จะกลับไปลิเวอร์พูลด้วยสภาพร่างกายที่สดและพร้อมที่จะลงเล่น นอกจากนี้โรเบิร์ตสันยอมรับว่ามีการพูดคุยกับเจอร์เก้น คล็อปป์บอสใหญ่ลิเวอร์พูลที่เตือนเขาว่าให้ทำอะไรอย่างมีสติ ใช้เหตุผลก่อนความต้องการส่วนตัว มีการพูดคุยกันแน่นอนว่ามันน่าสนใจเสมอ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหนุนหลังลูกทีม ให้เดินทางรับใช้ชาติอยู่แล้ว เขารู้ว่ามันสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนมากแค่ไหน ร็อบโบกล่าว เขาอยากให้เรามีสติทำอะไรอย่างมีเหตุผล และเขาเองก็ตระหนักดีว่ามันสำคัญกับเรามากแค่ไหน เช่นกับทุกเกมของลิเวอร์พูลและเราจะทำตัวเองให้พร้อมเสมอสำหรับพวกเขา เขาอาจจะมีความสุขที่เห็นผมได้เล่นแค่นัดเดียวไม่ใช่สองนัด แต่ผมจะกลับไปลิเวอร์พูลด้วยสภาพร่างกายที่สดและพร้อมเล่น นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาและสโมสร หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ